ตอนนี้เราก็อาบน้ำกันหมดแล้วนะคะ มานั่งเมาท์มอยกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ได้ยินมาว่าต้องเริ่มเรียนแล้วนะคะ น่าจะมีกิจกรรมกันเยอะมากๆเลยเนี่ยไปดูกันนะคะพรุ่งนี้เช้าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ทุกคนเรากำลังเดินทางไปเรียนนะ จะบอกว่ากิจกรรมอาจจะถ่ายมาเป็นวิดีโอไม่ได้นะคะ แต่มีรูปภาพให้ดู นี่เลย ตอนนี้พวกเรากำลังวาดพู่กันสีนะคะ จะบอกว่ายากกว่าวาดสีน้ำโปสเตอร์ที่ไทยมากๆเลย แต่ว่าก็สนุกมากๆเช่นกันค่ะ ตัดภาพมาที่ตอนเย็นเลยละกัน คุณลุงทำกับข้าวอร่อยมากกว่านี้นะคะ เป็นผัดกะเพรา มีไข่ดาว คือรสชาติดีเหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อร่อย และตอนนี้นะคะพวกเรานะคะกำลังนั่งรถเพื่อไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเดินเล่นที่หวังฝูจินนะคะ จะบอกว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเมื่อตอนถึงหวังฝูจินจะเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในรถมาให้ดูค่ะ
เรากำลังจะไปที่ซื้อของแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ มี什么记สักอย่าง
ตอนนี้นะคะพวกเราลงจากรถแล้วนะคะกำลังเดินไปที่หวังฝูจิน แต่ว่าบรรยากาศข้างๆนะคะ ตึกเนี่ยสวยงามมากๆเลย พวกเราก็แอบถ่ายรูปกันคนละช็อต2ช็อตนะคะ จะให้ดูว่ามันดูอลังการดูมีอะไรดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เรากำลังเดินเล่นให้เวลา2 ชั่วโมงเจอกัน สองทุ่มครึ่งค่ะ ทุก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  หนาวแต่ว่าเราสู้นะคะ ถึงแม้ว่ามือจะแข็งแล้ว ว้ายเขินนะตัวเอง ไปเดินเล่นกัน
วันต่อมานะคะ เรานั่งรถเนี่ยไปที่กำแพงเมืองจีนกันค่ะ นี่นะคะพอมาถึงแล้วใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยหนาวแล้วลมแรงมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นภูเขาเต็มไปหมดเลย ที่นี่นะคะจะมีคนขายของแต่ว่าขายเก่งมากแต่ราคาค่อนข้างสูงค่ะ
นี่นะคะ เราไม่ไหวแล้วเลย เราปล่อยให้พวกเขาขึ้นไป
เรากำลังจะลง กำแพงเมืองจีนค่ะ หนาวมาก เขาขายเก่งมากทุกคนนะ
แต่เราได้มาแต่เราไม่ได้ใช้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาให้คนอื่นแพงมาก
แพง แพงด้วย
เราลงจากกำแพงเมืองจีนแล้วนะคะ เรากำลังนั่งรถต่อไปที่อี้เหอหยวนนะคะ จะบอกว่าหนูเหนื่อยแล้วก็ง่วงมากๆเลยนะคะ นี่บ้านเมืองเขาก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าไปถึงอี้เหอหยวนจะมีรูปถ่ายอะไรสวยๆบ้าง